ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่เก่านะครับเป็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดนะครับอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันศุกร์นะครับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดตองนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับลาวนะครับเนาะ เอาก่อนที่เบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็เบิ่งของเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานก็รู้สึกว่าสิเข้าอยู่เทิงสามตัวตรงนะครับเนาะสามตัวนี่เป็นเข้าตัวโต๊ด อ่า เมื่อวาน อ่าเฉพาะกิจเนาะหนึ่งหนึ่งเก้านะครับแต่ ทางแอดให้ไปหนึ่งเก้าหนึ่งก็ไปเข้า อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเนาะ ครับเป็นพิเศษนะเมื่อวานนะพิเศษกับแปดห้านะครับ เป็นตัวตรงเนาะ อ่าก็สิโชคสิมานกันอยู่ที่เนาะมื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับอ่าลาวกันตอนเลยนะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้ได้ตัวใดก็มาเบิ่งกันอ่ะ มื้อนี้ได้เนาะ สามหกนะครับ สามหกศูนย์สาม หกสอง อ่ะ เนาะ แล้วก็เจ็ดห้า สามเจ็ดนะครับ สามแปดครับ สี่เก้านะครับตัวหนึ่งเนาะ ส่วนสามตัวมันนี่เนาะสามตัวมันนี่ เจ็ด สามหกนะ สี่ศูนย์สามนะครับ เอาส่วนตัวเด่นมันนี่ได้ครับเด้อ เด่นไปที่สามหกศูนย์สาม เอ่อ สามแปดนะครับเนาะแล้วก็อีกตัวหนึงก็สี่เก้า ส่วนตัวเด่นสามตัวมันนี่เน้นไปให้ที่เจ็ด สามหกด้วยครับเด้อ เอา คลิปนี้กับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเนาะมึงเกี่ยวกับบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ เอ่อตอนนี้แอดก็ได้ ให้แนวทางเอ่อ เป็น หุ้นนะครับในหุ้นเสาร์บ่ายนะครับช่วงเสาร์ช่วงบ่ายแต่ผู้ใดมักก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับเนาะ แล้วก็แอดก็ได้ปล่อยทั้ง ในกลุ่มนำครับวางในกลุ่มนำเนาะเมื่อใด อ่าบ่ได้ลงทางช่องก็สิเป็นวางในกลุ่มนะครับถ้ามีธุระช่วงเช้าอาจสิลงบ่ทันเป็นบางมื้อเนาะก็สิวางอยู่ในไลน์ทุกมื้อครับ เอามื้อนี้ก็ให้โชคๆหมานๆได้ครับบ่ว่าบนบ่ว่าล่างเด้อครับเด้อบ่ว่าน้อยบ่ว่าลาวนะครับเนาะ โยกกันสู้ๆสุขทุกผู้ทุกคนนะครับ เอาฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำคือเก่าครับ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ